สวัสดีครับพี่เตอร์
สวัสดีครับพี่ช้างช้างฮะ
และสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ
ครับผม
กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ฮะ สโตร์ลำโพงออนไลน์ .คอม
นะวันนี้ผมก็มาแต่เสียงมือพี่ช้างแล้วฮะ
ครับผม ที่เห็นในหน้าจอนะฮะจะเห็นโค้ดย่อหรือรุ่น
ครับ
HD6
อ่าคืออะไรเอ่ยเอชดี
นะฮะ ใช่ครับ
หก
ครับผม
นะครับ
อันนี้เป็นต้องบอกว่าเป็นลำโพงแบบ Active แบบคู่นะลำโพง Active คู่นะครับ
ใช่ ถือว่าเป็นลำโพงรุ่นแรกเลยฮะของ
ใช่ ยี่ห้อนี้เลย
ยี่ห้อนี้เลย
เฉลยเลยพี่เตอร์ยี่ห้ออะไรฮะ
Audioengine
ใช่ครับ
HD6 เป็นรุ่นแรกฮะที่เป็นลำโพงคู่แบบ
มี
bookshelf นะฮะ
ฮะ
ที่เป็นที่มีบลูทูธ
ถูกต้องที่ผ่านมา
ครับผม
Audioengine มีลำโพงที่เป็น bookshelf แต่ว่า
ไม่มีบลูทูธฮะ
ไม่มีบลูทูธนี่คือตัวแรกเขาเลยครับ
ใช่ครับ
นะฮะโอเค อันนี้ที่เห็นคือกล่องเขายังไม่แกะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวมาแกะกันเลยดีกว่า
นะ ก็รู้เลยฮะว่ามันใหญ่ฮะ
ฮะเนี่ยฮะดูฮะดูกล่องครับเนี่ยฮะเนี่ยฮะเนี่ยฮะ
ก็เรียกว่าหนักเอาการทีเดียว
ครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวพีเตอร์ยกแกะเลย
นะฮะ ได้ครับ
นะครับ
เรามาดูกันนะว่าเขามีอะไรมาผมขออนุญาตยกลงข้างล่างกับพี่ช้าง
นะฮะ
นะฮะ
เนี่ยฮะ
กล่องเป็นกล่องสองชั้นนะ packing อย่างดีฮะถ้าขนส่งเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าจะบุบสลายนะฮะ
ครับผม
เขาทำกล่องสองชั้นเลยนะครับ
เนี่ยฮะดูข้างในฮะโฟมแบบว่ากันกระแทกอย่างดี
ครับ ใช่ครับข้างในก็ accessory ต่างๆนะพี่ช้างเขาใส่มาในถุง โอ๊ยโอ๊ยล่วงล่วงโทษทีฮะ นะถุงห้านาโนเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ก็จะมีรีโมท ตัวนี้เป็น ตัวกันกระแทกนะฮะ
นะฮะพูดง่ายว่าโฟมกันกระแทกนี่โอ้โหอย่างหนาครับ
อ่ะมีผงชูรสมาให้นะครับกันชื้น
นะฮะ ก็เอาเป็นว่าส่งต่างจังหวัดเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับโอเค
ตัวนี้จะเป็นข้างขวาข้างขวาก็คือจะไม่มีภาค power amp นะฮะ
ครับผม
อันนี้ตั้งไว้ก่อนแล้วกัน
ฮะ
นะ ส่วนอีกข้างนึงนี่ข้างซ้ายนะฮะ ข้างซ้ายจะหนักกว่านะฮะ
อืม
โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะเราอธิบายให้ฟังดีกว่า
เอางี้ก่อนแกะมาพูดถึงอุปกรณ์ที่มาก่อนนะครับ
ครับผมอุปกรณ์ที่ให้มานะตัวนี้หมดประโยชน์แล้วฮะ ไปฮะ ที่ให้มาแล้วก็อยู่ในถุงของผ้าไมโครไฟเบอร์ตัวนี้นะครับ นี่เลยเดี๋ยวผมออกมาเดี๋ยวอธิบายพร้อมกันแล้วกันนะฮะ นี่นะครับ สักครู่พี่ครับ อ่านี่ก็คือ
นี่ฮะ
ครบละอันนี้เป็นคู่มือนะครับ
ฮะ
ที่ให้มาพี่ช้างก็จะมีคู่มือนะฮะ
ครับ
ก็ของ HD6 นะก็สเปคคร่าวๆ แล้วก็การใช้งานจุดต่อต่างๆ คืออะไรนะเปิดคู่มือดูได้เลย
ฮะนี่ฮะมีอธิบายเรียบร้อย
นะครับ ครับผมเดี๋ยวส่วนในนี้ผมอธิบายกับตัวจริงดีกว่าจะได้เห็นภาพชัดเจนนะ
ครับ ฮะ
ตัวนี้ก็จะมีเสาอากาศของบลูทูธนะฮะเพิ่มระยะการส่งสัญญาณได้ไกลขึ้นนะครับ
ครับผม
ให้มันเสถียรขึ้นนี่ก็มีรีโมทมาให้
ครับ
นะครับ ก็เป็นอลูมิเนียมอย่างดี
ฮะ
นะครับ แล้วก็มีตัวที่ว่าถ้าจะใช้ค่อยดึงออกฮะ
ฮะ
ให้แบตเตอรี่มันเชื่อมต่อกับวงจรนะฮะ
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นสายลำโพงพ่วงจากด้านซ้ายนะไปด้านขวานะครับก็
ครับยาวเท่าไหร่ฮะตัวนี้
ตัวนี้ยาวประมาณห้าเมตรนะครับ
ห้าเมตรครับผม
นะครับเหลือเฟือเลย แล้วก็
เป็นจุกแบบ
banana jack มาให้ เลย
banana jack ให้ครับคือ
บิวมาอย่างดีเป็นทองแดงเส้นเบิ่มเลยนะฮะ
ครับ ฮะ
อย่างดีเลยนะครับ แถมของดีมาให้เลย ตัวนี้ก็ Input แบบ สามจุดห้า มา
ฮะ
นะครับ แล้วก็มี อาร์ ซี to อาร์ ซี มานะครับ
ครับผม
ตัวนี้ยาวประมาณสามเมตรนะฮะ
ฮะ
แล้วก็ตัวนี้เป็น power cord นะ cord นี้ต้องใช้
ครับ อ่า
ผมแกะก่อนแล้วกัน
ก็เป็นว่า อุปกรณ์ก็เนี่ยฮะที่มากับกล่องมีแค่มีเท่านี้เลยนะฮะ
ครับผม
ครับผม
ตัวนี้ก็ถือว่าไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มนะ ที่ให้มาก็ถือว่าใช้ได้เลย
ฮะ โอเคอย่างที่อย่างที่เรียนตั้งแต่ต้นครับว่าสิ่งที่น่าสนใจคือ
นะครับ
มันสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับกับสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตได้
ครับผม
นะครับเนี่ยฮะคือเป็นลำโพงคู่แรกของ Audioengine เลยที่มีฟังก์ชันบลูทูธมาให้
ฮะ
โอเคมาดูหน้าตากันนะฮะ
ตัวนี้ก็คือจะมีกิว
ครับผม
สีดำนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาต
เนี่ยฮะเดี๋ยวพีเตอร์ก็กำลังแกะออกนะฮะต้องบอกครับว่าสวยมากนะครับเป็นลำโพงที่พูดง่ายว่าผิวพรรณเขานี่เออดูสะอาดสะอ้านเนียนตานะฮะ นะฮะโอ้โหพีเตอร์นี่ก็ค่อยๆละเมียดละไมเหลือเกินนะฮะเพราะว่าต้องระวังนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเป็นลงเป็นรอยไปนะฮะอันนี้คือ
ไม่ได้เลยฮะ ฮะเป็นรอยไปเดี๋ยวพี่ช้างหักตังค์ฮะ
อ่าไม่หักหรอฮะ
ฮะแต่ผมไม่จ่ายฮะ หักหักไปเลยฮะหักเท่าไหร่ก็หักไปเลยฮะไม่จ่าย
<laughs> อ่าเป็นคนเหนียวหนี้ครับ
ฮะ
นะฮะคบไม่ได้นะฮะ
ฮะเป็นเรียกว่าเป็นไม่ใช่นิสัยฮะเรียกว่าเป็นสันดานนะ
<laughs> นะฮะเอาเร็วๆเข้าครับชักช้าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เนี่ยฮะ นี่ครับ เปิดออกมาแล้ว
โอเคให้พี่ช้างซูมไปก่อนนะผมจะเปิดอีกข้างหนึ่ง
นะฮะ ครับผม เนี่ยฮะคือก็ เนี่ยหน้าตาเขานะครับ นะก็จะมีเนี่ยฮะ tweeter นะฮะ แล้วก็ตัวลำโพง full range นะฮะ
สักครู่นะพี่ช้าง ตัวนี้เขาแถมถุงผ้ามาดีอย่างนะพี่ช้างเวลาไม่ได้ใช้นานๆสามารถ ใช้คุมตัวลำโพงกันฝุ่นได้นะฮะ
ฮะ
เผื่อเดินทางไป เที่ยวไปอะไรหลายวันอะไรเงี้ยนะฮะ
โอเคเนี่ยฮะครบสองแล้ว นะครับ
ตัวนี้เดี๋ยวผมแกะตัวกิวมาให้ดูฮะรูปร่างหน้าตาถ้าประกอบตัวกิวเข้าไปเป็นแบบไหนนะฮะ
เนี่ยฮะ
อ่าก็มาแบบนี้ครับเป็นแม่เหล็กนะครับพี่ช้าง
ใช่ครับแปะเลย
สามารถประกบไปได้เลยซ้ายขวาเหมือนกันนะฮะ
เนี่ยฮะ
ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ
นี่นะครับก็คือถ้าใส่กิวก็จะอย่างนี้
ครับผมอันนี้ถอดออก
โอเคแต่เราจะถอดออก
ครับผม
อ่ะเราจะให้เห็น detail ข้างในดีกว่านะครับ
โอเคมาสาธยายกันเลยพี่ช้าง
ครับเริ่มต้นไอ้ที่เห็นอยู่ในหน้าจอนี่คือเป็นลำโพงฝั่งไหนครับ
ฝั่งซ้ายนะฮะ
ฝั่งซ้ายนะครับแต่แต่ถ้าดูหน้าจอเป็นฝั่งขวานะครับแต่ตัวนี้คือพูดง่ายๆปุ่มควบคุมอยู่ฝั่งซ้าย
ครับผม ใช่ครับ
เอามาพูดด้านหน้าก่อนนะครับ
อันนี้เอาเอาเป็นให้มาตรงกับทางท่านผู้ชมดีกว่านะเดี๋ยวผมสลับให้
ครับ
นะฮะเดี๋ยวจะงงกัน
นะ
พูดนะฮะอ่ะซ้ายฮะมาซ้ายแล้วฮะ
อ่าฮะ
โอเคซ้ายท่านผู้ชมนะผมก็ซ้ายผมนะตะกี้เนี้ย
อ่า
ครับผม
นี่ฮะ
โอเคละตรงละ
ถ้าดูหน้าจอว่าอ่ะนี่ซ้ายละ
ครับผม
นะครับ
ตัวนี้นะฮะด้านหน้าพี่ช้างก็จะเป็นเรียกว่าออกแบบมาแบบเรียบง่ายนะฮะก็คือ
ครับ แต่สวยฮะบอกเลย
ใช่ฮะตัวนี้มันจะมาในสองเรียกว่าสองคอลเลกชันนะก็คือเป็นสี วอลนัท
ครับ
แล้วก็ cherry wood
ใช่ครับ
นะฮะ cherry wood ออกสีแดงๆหน่อยนะฮะ
ใช่ครับ
ด้านหน้านะฮะก็จะประกอบด้วยตัว เพจตัวอลูมิเนียมตัวนี้นะฮะก็จะมีโลโก้ Audioengine ตรงกลางนะฮะอย่างสวยงามแล้วก็ตัวนี้เป็นปุ่ม
ครับ
volume นะฮะสำหรับปรับเสียงนะฮะตัวนี้ก็เป็นช่องรับสัญญาณรีโมทแล้วก็ไฟแสดงการทำงาน
ฮะ ครับ
นะครับ ด้านบนขยับขึ้นมาหน่อยฮะตัวเด่นของเขาเลยของ Audioengine ฮะก็คือ Woofer
ครับ
นะฮะขนาด ห้าจุดห้า นิ้ว
เป็น Kevlar
นะครับ เป็น Kevlar กรวย Kevlar นะฮะแล้วก็สังเกตที่ขอบตัวลำโพงพี่ช้าง
ฮะ
ขอบตัวนี้เขาออกแบบมาคือเป็นแบบลักษณะเป็น หยักสองชั้นนะฮะก็คือเป็นกึ่ง
อืม
กึ่ง full range นะฮะก็คือทำหน้าที่ตัวเสียงกลางกับเสียงเบสนั่นเอง
ครับ
นะครับ ขยับขึ้นมาด้านบนพี่ช้างตัวนี้ก็คือเป็น silk dome tweeter นะฮะขนาดหนึ่งนิ้ว
หนึ่งนิ้วนะครับ
นะครับ diameter หนึ่งนิ้วเลยตัว white coil ของเขานะครับ
ฮะ
ก็โดดเด่นแล้วก็ แต่ละตัวคือเขาทำเรียกว่าบิ้วไปในในเนื้อไม้เลย
ครับผม
นะครับอย่างสวยงามนะฮะ ส่วนด้านหลังนะครับ
ทีนี้มาดูด้าน
ด้านซ้ายขวาตัวนี้เหมือนกันนะฮะ
เหมือนกันครับทีนี้มาดูด้านหลังกันอ่ะพีเตอร์หันมาดีกว่า
นะครับผมเดี๋ยวผมยกให้นะครับ
นะฮะ นี่ฮะ นี่ครับ นี่คือด้านหลังของอ่าตัว
ด้านซ้ายนะ
ด้านซ้ายที่เป็นตัว control นะครับ
ครับผม
นี่ฮะ นี่คือด้านซ้ายทีนี้เนี่ยด้านขวาก็จะมีแค่ช่องเสียบแจ็ค
ครับผม ใช่ด้านขวาก็คือพูดง่ายด้านขวาก็เหมือนกับตัว
สัญญาณ audio เฉยๆครับ
passive speaker ทั่วไปนะครับ
ใช่ครับ
ก็จะมีตัวขั้วสลับต่อ banana jack นะฮะด้านหลังจะต่อแบบเสียบ banana ก็ได้หรือว่าหมุนสายเข้าไปก็ได้นะฮะ
ครับผม
แล้วก็ด้านบนนะพี่ช้าง
ฮะ
เอกลักษณ์ของ Audioengine เลยนะฮะ
ครับผม
อาจจะคุ้นกับรุ่น เอ ห้า Plus อยู่นะฮะก็คือเป็นช่อง
ฮะ
bass reflex
ใช่
นะครับก็จะมีลิ้นเข้าไปด้านในนะเป็นสูตรตู้ลำโพงของเขาทางซ้ายขวาเหมือนกันนะฮะ
ครับผม นะฮะ
ส่วนด้านซ้ายก็จะมี จุดเด่นเลยพี่ช้างคือจะเห็นครีบระบายความร้อน
อ่าซิงค์นี่แหละฮะ
อ่า heat sink ตัวนี้ก็หมายความว่าตัวนี้ครับภาคขยาย
ใช่ครับ
power amp ของเขานะเป็น class เอ บี
อืม
นะฮะซึ่งว่าเป็นที่นิยมว่าให้เสียงได้ละมุนละไมเหมือนกับเสียงดนตรีจริงๆ
ครับ
ซึ่งยุคใหม่ๆทุกวันนี้ฮะส่วนมากจะเป็น class D เพราะว่าออกแบบง่ายนะฮะคือไม่ต้องใส่แผ่นระบายความร้อน
อ่า ใช่
นะฮะแต่ถ้าเรื่องเสียงแล้ว class เอ บี ยังครองใจระดับ high end อยู่เหมือนเดิมนะฮะ
นะครับ
ถัดลงมาไล่จากด้านบนเลยดีกว่านะฮะ
ฮะ
ก็จะเห็นที่สีทองทองมีเกลียวอยู่นะพี่ช้าง
ก็คือสำหรับใส่
สายอากาศนะ
ใช่ครับ antenna
antenna ผมเสียบกล้องพี่ช้างเลย
นะฮะ นี่ครับ
ฮะ
อันนี้เอาไว้สำหรับเชื่อมเป็นเป็นเสาอากาศสำหรับระบลูทูธนะครับ
อ่า เสาอากาศบลูทูธ นะครับ แล้วก็ถัดมาก็เป็นปุ่ม pairing Bluetooth นะฮะสำหรับ reset Bluetooth แล้วก็ถัดลงมานิดนึงนะฮะตัวนี้ก็เป็น
ฮะ
input แบบ สามจุดห้า นะฮะ แล้วก็ช่องนี้สลับต่อจากเครื่องเล่นนะฮะเป็นช่อง optical input
ครับผม
นะครับ อ่าผมเปิดให้ด้วยปิดไว้นะครับ แล้วก็ตัวนี้คือ input แบบ อาร์ ซี นะฮะ แล้วก็มีนี่ด้วยครับพี่ช้าง
อ่ะ เอาพุทด้วย
output audio out ฮะ
นะฮะ
แสดงว่าตัวนี้ก็เป็น Bluetooth receiver ได้เลย
ใช่
ต่อเข้ากับเครื่องเสียงชุดอื่นก็ได้ หรือว่า output ตัวนี้ไปใส่กับ subwoofer
ใช่
นะสำหรับท่านต้องการเสียงเบสนะฮะ
อ่า พูดง่ายๆมันไม่ได้มี
ตัวนี้ก็
sub out แต่ว่าสามารถใช้ตัว
audio out เนี่ย
audio out เนี่ยต่อ
ไปเข้าที่ sub ได้
ใช่ครับผม
นะครับผมก็เข้ากับ
นะฮะ
sub เอ่อ active subwoofer ทั่วไปได้นะครับ
ครับผม
แล้วก็ตัวนี้ก็ช่องสลับเสียบลำโพงมายังข้างขวานะฮะ
อ่า ครับผม
ตัวนี้เป็น switch power นะครับ แต่ที่สำคัญมีช้างที่อันตรายที่สุดเลยฮะที่ตัวนี้ออกแบบมา
ฮะ ครับ
ก็คือมันไม่ auto voltage นะฮะ
ครับ
ร้อยโวลต์ก็ใช้ได้สองร้อยโวลต์ก็ใช้ได้ แต่ต้องเลื่อนสวิตช์
แต่จะต้อง ถูกต้องนี่ฮะสวิตช์
อันตรายมากเลย
สวิตช์แดงๆเนี่ยครับ
ใช่ครับ
นะฮะ
ระวังนะฮะก็คือบ้านเรา
ครับผม
สองร้อยยี่สิบ โวลต์ต้องเคลียร์ให้มั่นใจว่าอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ
อ่าแต่เมื่อกี้เนี่ยนะครับ
โวลต์นะครับ
ถ้าสังเกตง่ายๆคือพีเตอร์แกะกล่องมาเนี่ยยังไม่ทำอะไรเลย
เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์อยู่แล้ว
ใช่ แต่ว่าถ้าจะ
ให้ดี
ให้ดี
รบกวนเช็คก่อนเสียบไฟฮะ
ถูกต้องนะครับ
นะครับ
เน้นๆเลยนะฮะ เขาไม่ auto นะครับ เป็น manual
ใช่ครับ
นะครับ นะฮะ คือไอ้ขั้วแดงๆเนี่ยฮะ สองล็อกเนี่ยจะต้องขยับมาอยู่ฝั่ง สองร้อยยี่สิบ โวลต์
ครับผม
นะฮะ โอเค
ฮะ
ข้างล่างเป็น
ตัวนี้ นี่เป็นฟิวฮะ protection fuse แล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็น สลับเสียบ
เสียไฟ
power cord นะฮะ
ไฟบ้านเรานั่นแหละฮะ
ใช่ ตัวนี้ก็ประกอบด้วยที่ว่าเป็นภาคขยายคลาส เอ บีขนาดห้าสิบ
ครับผม
วัตต์ อาร์ เอ เอส per channel นะฮะ
อ่ะ
ต่อข้างนะครับ
รวมกันทั้งหมด
ร้อยวัตต์
ร้อยวัตต์นะครับ
อาร์เอ เอส นะครับผม
โอเค ทีนี้ อ่ะ เรามาเชื่อมต่อไอ้ระหว่างสายสัญญาณเอา audio ฮะ ของสองฝั่งนะครับ
ครับผมก็บอกพิกัดน้ำหนักก่อนแล้วกันมีทางเผื่อท่านจะรู้จักนะครับก็ผมหันหน้าไป
อ่ะ โอเค ครับ หันหน้ามา
เพราะว่าผมจะเสียบด้านหลังนะฮะ
ฮะ
ตัวนี้ขนาดความสูงครับสูงก็คือ สามสิบ เซน
ครับ
นะครับ กว้าง สิบแปดจุดห้า เซน
สิบแปดจุดห้า เซน
ครับ ลึกคือ ยี่สิบห้า เซน
ฮะ
นะครับ น้ำหนักข้างที่ข้างข้างข้างซ้ายนะฮะ
ครับ
แปดกิโลนะครับ
แปดกิโล
ส่วนข้างขวาเนี่ยหนัก ห้ากิโลครึ่ง ห้าจุดห้ากิโล
ห้ากิโลครับผม
นะฮะ
นะฮะ
ก็
โอเค งั้นหันเอาตูดไปนะฮะ เสียบเลยนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวพีเตอร์จะเสียบสายพ่วงฮะระหว่างฝั่งซ้ายไปฝั่งขวา
อันนี้อาจจะวางจัดวางเวทีฟังไม่เท่าไหร่นะเพราะว่าจะได้ถ่ายง่ายๆนะฮะ
ครับผม
ตัวนี้ก็ง่ายๆฮะแดงกับดำก็เสียบไปตรงขั้วนะฮะ
อ่าโอเคเนี่ยฮะเดี๋ยวไปดูกันจริงๆก็ไม่ยากครับให้ดูฮะเนี่ยฮะเสียบเข้าไปเฉยๆเนี่ยฮะ
ครับ แดงก็คือขั้วขั้วบวกนะครับดำขั้วลบนะครับ
อ่า เนี่ยฮะ
ส่วนสายลำโพง
เป็น banana jack มันก็ง่ายหน่อยเสียบปุ๊บมันก็ทำให้ช่องเสียบฟิตโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว
ครับผม
นะฮะ เนี่ยฮะ
แค่นี้นะครับ
โอเคแค่นี้ฮะจบแล้ว
แล้วก็
แล้วก็เสียบสาย power เข้าไป โอเคเนี่ยฮะจบแล้วเสียบปลั๊กได้เลยนะครับง่ายมากไม่ต้องมีอุปกรณ์เสริมอะไรเลยนะครับถ้าจะต้องการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับเพราะว่าเจ้า
ครับผม
เอช ดี หก เนี่ยเขามีมาอยู่แล้ว
ครับผม
ทีนี้ไม่มีอะไรละหมดละ
ฮะ
เหลือแต่ มาฟังบุคลิกเสียงกัน
ก็ตัวนี้เราก็ ปุ่มตัว ตัวนี้นะคือเป็นปุ่มตัวเลือกโหมดด้วยนะพี่ช้างเลือกโหมดระหว่างว่าเป็น
ฮะ
บลูทูธนะครับเป็น Optical หรือว่าเป็น สามจุดห้า
ครับ
หรือว่า ไอ ซี
ใช่
นะครับ แต่เบื้องต้นมันรู้สึกว่าบลูทูธมันจะเป็น default อยู่แล้วนะฮะ
นะกดเข้าไปนะครับ
แป๊บหนึ่งฮะมันไม่มีเสียบมันก็ไม่บอกนะฮะแป๊บหนึ่ง
เจอไหมฮะ
สักครู่ฮะปุ่ม pairing บลูทูธด้านหลังนะฮะ
เนี่ยฮะจะเห็นไฟสีขาวกระพริบ
เจอแล้วครับ
เจอแล้วฮะ
นี่ผมคือเชื่อมต่อแล้วนะฮะ
เรียบร้อยนะฮะ จริงๆก็เชื่อมต่อไม่ยากหรอกครับง่ายๆ
แป๊บนึงนะฮะ
Slowly walking down the stairs, and I'm watching every step. With a dizzy mind and a clumsy mouth, well, I, I read the note that you left. It said I won't forget you. No, I won't forget you. Cause I've been making plans just to keep you out of my head. But I guess I can't get Over things that were never said. So I hope you regret everything that you do. 'Cause you say that you're fine, but I'm, I'm nothing without you. So I walk home alone again, six steps to my apartment. I've never been good, but I'm getting there. So I walk home alone again, six steps to my apartment. I've never been good, but I'm getting there. And I think I may need more than just a level head. Give up.
เป็นไงฮะบุคลิกเสียงที่ได้ฟังนะครับ แน่นอนฟังจาก YouTube อาจจะไม่ได้คุณภาพอย่างที่เราอยากที่นั่งอยู่กับเราตรงนี้
ครับผมใช่ฮะ
นะฮะ
บอกเลยว่าฟังตัวนี้แล้วซับวูเฟอร์ไม่จำเป็นแล้วฮะ
ใช่
ก็คือให้แค่
นะครับ
ห้าจุดห้า นิ้วเนี่ย ให้ความถี่ต่ำระดับ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ย เรียกว่าไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็ถ้าเซตวางนะฮะ จัดวางให้ห่างจากผนังตามระยะของเขานะฮะ
ฮะ
ผมว่าแค่นั้นก็เหลือเฟือแล้วฮะ สำหรับเซตฟังเพลงเพราะๆนะฮะ
ก็
ตัวนี้ recommend เลย
ครับคือสำหรับท่านที่ต้องการบุคลิกเสียงที่พูดง่ายว่าออกแนวแนวเน้นรายละเอียดเสียงนะครับ
นะ ใช่ครับ เน้นโปร่ง เน้นเสียงนักร้องว่าบุคลิกนักร้องคนนี้น้ำเสียงเขาเป็นแบบไหน
ฮะ
ต้องตัวนี้เลย
ใช่
นะครับ
นะครับเป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่เน้นฟังเพลง
ใช่ฮะ ฟังเพลงเน้นเลยฮะสำหรับลำโพงสำหรับฟังเพลงโดยเฉพาะเลยพี่ช้าง
นะนะฮะ ครับผมนะฮะก็สามารถเชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กได้นะหรือว่า
ฮะโน้ตบุ๊กที่ก็ผ่าน แด็ก ผ่านอะไรเงี้ย เพราะว่าตัวนี้ไม่มี แด็ก ยู เอส บี ไม่มีให้นะฮะ
นะฮะ
ตัวนี้คือเป็นถอดรหัสบลูทูธขนาด ยี่สิบสี่ บิตนะฮะ
ครับ
ยี่สิบสี่ บิตนะฮะรุ่นนี้นะครับ
ฮะ
ก็มีไว้บริการแล้วนะฮะที่
สองสีเลยนะ
ใช่ครับที่สโตร์ลำโพงออนไลน์
นะครับ
AppAccThai.Com
นะครับหรือ
ราคาค่าตัวเท่าไหร่ช้างตัวนี้
สามหมื่น
สองพัน
เก้าร้อย บาท
ครับผม
นะครับผมจัดส่งทั่วประเทศแล้วก็ตอนนี้มีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกเดือนด้วย
ครับผมฮะ
กับบัตรเครดิตไทยพาณิชย์
ใช่ฮะ
นะครับสนใจก็มารูดปื๊ดรูดปื๊ดที่ช็อปเราได้เลย
ได้เลยหลายท่านถามหามีมาบริการแล้ว
นะฮะ ครับผม
นะฮะหรือบัตรธนาคารอื่นก็ได้ฮะ แล้วก็ไปทำเรื่องผ่อนกับทางธนาคารเองนะครับก็ยินดีเลยนะครับ
ครับ ได้นะครับ ครับผมส่วน สีมีสองสี
ครับตัวนี้ก็คือเป็นสีวอลนัทนะฮะแต่ละตัวลายไม่เหมือนกันนะฮะ
นะฮะ ครับผม ไม่เหมือนกัน
เพราะว่านี่คือเป็นวีเนียร์อย่างบะอย่างหนาไม่ใช่บางนะขนาด
ครับผม
สี่มิลเลยนะ
ฮะ
แปะกับไม้ ดี เอฟ หนา ยี่สิบ มิล
ครับผม
ขนาดน้ำหนักลำโพงไม่ต้องห่วงเลยฮะหนักเลยฮะ
ฮะ สนใจอยากเข้ามาทดลองฟังก็แวะมาได้
ครับผม
นะครับที่ช็อปของเรานะฮะครับผม
ฮะ
วันนี้ก็ขออนุญาต จบแค่นี้ก่อนขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามชมงานรีวิวเจ้าตัว
ครับผม
Audioengine HD6
ครับผม
นะฮะ โอเควันนี้
สำหรับวันนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ